ก็เนี่ยครับเราก็ พอไปดูสนามมาแล้ว
อ่า
แล้วก็รถใช้งานเราก็มีอยู่แล้ว2คันมอเตอร์ไซค์
ใช่
คันนี้ก็เลยกะว่าทำเต็มไปเลย
จะไล่เบา
ใช่แบบไล่ของที่ไม่จำเป็นออกให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียหายครับ
สิ่งที่จะเอาออกคือ
ก็มี หน้าจอพี่จะเอาไว้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาไว้ก็เอาออกเลยครับหน้าจอ แผงไฟทั้งหมดเลย
อ่า
ไฟชุดไฟเลี้ยวข้างหน้าทั้งหมดครับผม กระจกมองข้าง ครับแล้วก็มีชุดไฟหลังทั้งหมดเลยครับ
อืม
ไฟเลี้ยวไฟอะไรทั้งหมดเลยชุดนี้ถอดเลยนะครับ พักเท้าไม่ได้ใช้ก็ถอดออกก่อน
ออกเลย
ใช่ครับถอดเก็บให้หมด
สองอ่ะ
ครับอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเราแบบเอาไว้ขี่ในสนามอย่างเดียวนะครับคือ เอาไว้ขี่ในแบบทางดินทางอะไรอย่างเดียว เพราะว่ารถบนถนนเราไม่ได้ใช้คันนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
อุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้เราก็ต้องถอดออกครับ
ไล่เบา
ใช่อันนี้คือเบื้องต้น
อ่า
ก็ผมว่าน่าเกิน5โลอ่ะ เกินอยู่แล้ว5โล